กลับมาอีกครั้งนะครับ 1 ปีมีเพียง 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ น้ำผึ้งป่าภูพาน น้ำผึ้งเดือน 5 นะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับ คุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือน 5 ปรับสมดุลร่างกาย มีแร่ธาตุต่างๆ เช่นฟอสฟอรัส แคลเซียม เกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับ รวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน B C แร่ธาตุ ซ่อมแซมส่วนสึกหรอ บำรุงเลือดนะครับ ชะลอความเสื่อมของเซลล์ และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง อายุยืนยาวนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับ ซื้อน้ำผึ้งป่าภูพาน 700 มิลลิลิตร 3 ขวดนะครับ เพียง 1,000 บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่ง แถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับ ราคา 150 บาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลก เพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับ สะอาดปลอดภัย มาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับ และให้รสชาติเหมือนเดิม สามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพ ทั้งเครื่องดื่ม อาหารคาว อาหารหวาน ทานง่าย รสชาติอร่อย ไม่เหม็นเขียว โปรตีนสูง โรยหน้าสลัด โจ๊ก ซูชิ แซนด์วิช โคสลอ energy bar เบเกอรี่ พิซซ่า แกงผำ ไข่เจียว ยำไข่ผำนะครับ หรือน้ำปั่นสุขภาพ สนใจนะครับ สั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ 0818150766 คุณ1นะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek 5.0 จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับ มาณที่นี้ หากในปีนี้นะครับ 2023 เนี่ย เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยนะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นนะครับกับโลกแล้วก็ไทยเรานะครับ วันนี้จะมาชวนคุยกันในคลิปนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นักวิเคราะห์เอง นักลงทุนเองก็ดีเนี่ยจับตาดูนะฮะเรื่องของการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับใน Federal Reserve เนี่ยในช่วง 2-3 พฤษภาคม 66 เนี่ยนะว่าจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อไปไหมนะถ้าปรับขึ้นไปก็มีความเสี่ยงของเรื่องเศรษฐกิจถดถอยตามที่นักวิเคราะห์หลายท่านเนี่ยเตือนกันมานะครับ ดังนั้นนะครับสมมุตินะครับอันนี้เป็นเรื่องสมมุตินะหากนะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยเข้าสู่สภาวะถดถอยในปีนี้นะครับ 2023 ตามที่นักวิเคราะห์หลายท่านคาดการไว้เนี่ยนะครับแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับโลกและไทยเรานะครับต้องบอกว่าการแรกเลยนะถ้าเศรษฐกิจสหรัฐถดถอยเนี่ยนะมันก็เข้าสู่สภาวะที่เราเรียกว่า stagflation สภาวะ stagflation เนี่ยเคยเกิดขึ้นในสหรัฐนะครับในช่วงทศวรรษปี ช่วงทศวรรษ 1970 ถึง 1980 นะใช้ระยะเวลาประมาณ 10 ปีอะนะทศวรรษหนึ่ง คือสภาวะมันก็คือว่าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ ก็คือข้าวของแพงอยู่อะนะเงินเฟ้อสูงอยู่ เงินด้อยค่าลงอยู่ แล้วเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าสภาวะ stagflation คือพูดง่ายๆคือเศรษฐกิจก็ไม่โตนะแถมติดลบอ่ะนะแต่ว่าข้าวของแพงนะ แล้วก็ จะเกิดสภาวะที่อย่างที่บอกนะครับ อาจจะทำให้นะตลาด การเงินนะครับสะเทือนด้วยเช่นกันนะอย่างมุมมองของกูรูท่านนี้นะครับนะดร.นูเรียล รูบินีนะครับนะสมญานามคือดร.โลกาวินานี่แหละเพราะว่าท่านทำนายอะไรแบบตรงไปตรงมานะก็ทำนายแบบ ไม่ดีอ่ะนะไม่ได้ข่าวดีนะเป็นข่าวร้ายท่านก็บอกว่าขณะนี้นะเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยกำลังมุ่งสู่ hard landing คือลงจอดแบบกระแทกแรงอ่ะ นะก็เกิดการ crash ได้ทั้งทางเศรษฐกิจก็คือเศรษฐกิจถดถอยนั่นแหละครับนะแล้วก็เกิดการ crash ทั้งการเงินด้วยนั่นแปลว่าตลาดทุนตลาดหุ้นนะครับอาจจะรวมถึงตลาด หนี้สินนะตลาด ไอ้พวกตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลเอกชนด้วยหรือไม่นะเพราะฉะนั้นมุมมองของกูรูนักวิเคราะห์ท่านเนี่ย นะและอีกหลายท่านนะครับนะรวมถึงที่ผมเคยกล่าวถึงนะอย่างคุณเดวิดฮันเตอร์นะครับคุณปีเตอร์ชิฟนะครับคุณจิมริคาร์ดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะพูดทำนองคล้ายๆกันนะว่าสภาวะของการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะครับมันจะเป็นลักษณะแบบ ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงใหญ่นะเพราะฉะนั้นมุมมองของนะดร.นูริลูบินีเนี่ยก็คือ มันก็คล้ายๆกับนักวิเคราะห์ท่านอื่นๆนะว่าถ้ามันเกิด hard landing นะเกิด economic crash แล้วมันก็จะตามมาด้วย financial crash ด้วย เราจะเรียกมันว่า big crash ก็แล้วแต่นะจะเรียกว่า the bust นะครับหรือจะเรียกว่า the burst อะไรก็แล้วแต่นะคือการแตกออกระเบิดออกเนี่ย แต่มันจะไปในแนวนี้ คือถ้าเศรษฐกิจถดถอยสภาวะ stagflation ที่รุนแรงวิกฤตหนี้สินที่ไม่มีทางออกนอกจาก Great Reset มันก็จะเกิด financial crash ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับนะมันก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับของ Great Reset นะครับอย่างสมบูรณ์นั่นเอง นะ มันก็เป็นสภาวะที่อย่างที่บอกนะทั้ง economic crash ทั้ง financial crash นะครับและจะนำไปสู่สภาวะที่เป็นโดมิโน นะอาจจะเกิดความขัดแย้งนะเกิดความวุ่นวายทางการเมืองทางสังคม ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลก และจะมีสงครามนะ ใหญ่ขึ้นก็เป็นไปได้ นะมันคือสิ่งที่จะตามมานะครับในทั่วโลกและของบ้านเราด้วย นะก็คือเมื่อเศรษฐกิจสหรัฐนะครับเกิดการถดถอย มันก็จะเกิดกระทบถึงตลาดทุนตลาดหุ้นด้วยไปทั่วโลก และอาจเกิดความขัดแย้งภายในนะการเมืองสังคม และก็ความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกและสงครามใหญ่ก็เป็นไปได้นะครับ ฟังมีอะไรก่อนเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ